YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ โตโยต้า วีออส ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว E รถยนต์ปี 06 สีเทานะคะ คันนี้นะคะใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะ ได้ทั้งน้ำมันและ LPG นะคะ ผู้ขายตรวจเช็คสภาพต่ออายุมาเรียบร้อยนะคะ เล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีพรบปี 66 ยางปี 2020 นะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์ออโต้เข้าได้ปกติ เข้าสนิททุกเกียร์ค่ะ ช่วงล่างดี ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ขับสนุกออกตัวพุ่งดีมากเลยค่ะ เหมือนรถใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ภายในค่ะเป็นเบาะผ้าสวยสะอาดนะคะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากเลยค่ะทุกท่าน ขับขี่ดีนะคะ ประหยัดด้วยนะคะทุกท่าน รถใช้งานดีค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ 125,000 บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะทุกท่าน เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันได้ที่จังหวัดระยองค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจโทรหาเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน นัดวันเวลาเดินทางไปดูรถทดลองขับกันได้เลยนะคะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงค่ะ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการนะคะ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เจ้าของการันตีค่ะทุกท่าน สภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ